ทางนี้ทางนี้ทุกคนทางนี้ตามมาตามมา กูติด
พี่ฉลามมาเลย
<laughs> ดึงหน่อยดึงผมหน่อยดึงผมหน่อยดึงผมด้วยถึงจะไม่มีผมก็ตามดึงด้วย
เอ้ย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 
ทางสว่าง
ไปไม่ได้
พี่อ้อยช่วยดึงพี่อ้อยช่วยผมปอดึงดีพี่อ้อยพี่อ้อยช่วยดึงหน่อยพี่อ้อย
โอ้ยหมดกระโปรง
พี่อ้อย
กระโปรงก็
หัวกูจะขาดแล้ว
ดึงอยู่ดึง
กูมาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยช่วยดึงช่วยด้วยดึงดึง
ดึงอยู่ดึงอยู่
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ยกมือแล้ว
ยกก็แล้วก็ดันลงอื้อแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูจะสั่นซีดมันสั่นซีด
หัวสั่น
เฮ้ยขึ้นได้แล้ว
เหนื่อยว่ะ
เกมเป็นโคตรเหนื่อย
โอ้ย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 
ขึ้น
พี่ว่าเราขันยกดึกนี่ดิ มันยกได้แค่นั้นเหรอ
ไปอยู่ไปอยู่
เอาไปด้วยไม่ได้เออ เดี๋ยวกูไปดู
กระโดดด้วยเพื่อนกระโดดด้วยกระโดดกระโดดกระโดด
หนึ่ง
ไปเลยไปเลย
หีอือ
ไอ้เหี้ย
สุดแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยได้
เพื่อนมารับก่อนมารับก่อนมารับก่อน
เออนี่จะได้รับง่ายๆนี่เห็นไหม เดี๋ยว
พี่
ยิ้มหายแล้ว ปล่อยกูไป
เออชิวไก่
ปล่อยกูไปเถอะ
คิดว่าช่วยกูดึงดิ
กีตาร์ช่วยด้วย เฮ้ยแรง
ไม่ได้ ดึงอะไรดึงไปไหน
ไม่เอาไว้ใกล้เราจะได้กระโดดลงได้ไง
โปมาช่วยดึงไปหน่อยเร็ว แบบมือ
เดี๋ยวนะ
จับพื้นอยู่
จริงๆน่าอัดเหมือนกันนะแม่งฮาดีว่ะ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ดึงอยู่
กูรอดแล้วกูรอดกูรอดกูรอดแล้ว
กูเอลเคสเลยนะเอลเคสเอลเคส
ตัวกูเบี้ยว
ดูพี่ฉลามนะ
ต้องปล่อยข้าง
เชื่อมันให้เอ้ยเดี๋ยว
ดูหน้าผมดิดูหน้า
ไอ้กูกลับมาตายเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้รอดแล้ว
ใครจับดิน นี่เหรอสกูบี้ดูปล่อยมือขวาดิเออ
เอ้ยกูไปดูปล่อยมือซ้ายปล่อยมือซ้าย
ไม่ใช่มือซ้าย
ฉันจะปล่อยเธอ
ช่วยด้วยชิวไก่
ไอ้สกูไปดูปล่อยกูทีได้บอล
จริงๆแล้วมันแค่
หยุดจับพื้นได้ไหมเออ
เราแค่ต้องไปเหวี่ยงกันนั่นเองไม่ใช่หรอ แล้วเราก็จะปล่อยเธอไว้ที่สา
อยากไปหาเก่งแล้วดิอยากไปหาเก่งแล้วดิ
ใช่เราจะพยายาม มันยากเกินอะเราลงไปกันเถอะ
ปล่อยละเบง
บาย
ไปละ
เฮ้ยใช่อันนี้แหละไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยล็อบมันก็จะไหล
หลามัชเลีย
โอ้ย
โดดข้ามโอ๊ย
เอาค้าง
ค้าง
เอ้ยเกมค้าง
แบบนี้มันของเล่นมันเยอะ
โหลดโหลด ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเออ
ไปไหนต่อ
เหยียบต่อ เออเฮ้ยเฮียเอา
ไปไม่ได้ไป
ทำไมมันพลิก มีคน
แม่งเดินเราก็ได้นี่หว่า
ก็ว่าทำไมมันพลิก
ปล่อยกู
เกี่ยวให้หน่อยดิ เกี่ยวส้มๆนั่นจริงแล้วเขาเซฟไปนู่นแล้วแหละอยากเล่นเฉยๆ
แนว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 
เกี่ยวที่โคตรยากเลย
<laughs>